วันนี้เวลา 17:33 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช 2566 ในการนี้ทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่หน้าธรรมาสศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิพย์ที่หน้าธรรมาสศิลาทรงศีลเมื่อพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงพระสุรายทรงพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระคันธรราชองค์ใหญ่พระคันธรราชจีนนั่งพระคันธรราชจีนยืนพระคันธรราชบันไดพระคันธรราชรวงข้าวพระบัวเข็มพระพลเทพพระโกสุภราชและทรงประพรมเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวรวมไปถึงเมล็ดพันธุ์พืชมงคลต่างๆพร้อมกับทรงโปรยดอกไม้และถวายพวงมาลัยที่พระพุทธรูปทุกองค์ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระคันธรราชทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลแห่งฤดูการเกษตรในราชอาณาจักรไทยที่กำลังจะมาถึง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีพืชมงคล ในการนี้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ทำหน้าที่พระยาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระธรรมรงค์กับพระแสงประตัก ในการนี้ทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมแก่ผู้ทำหน้าที่พระยาแรกนาโอกาสนี้ทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมให้แก่เจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ทำหน้าที่เทพีคู่หาบทองได้แก่นางสาวดวงพรงามประดิษฐ์และนางสาวชนทิชาทองอ่อนส่วนเทพีคู่หาบเงินได้แก่นางสาวปนัดดาเปี่ยมมอนและนางสาวมพัฒประภามินริน และต่อมาทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่สืบเนื่องมาแต่โบราณมีความงดงามทางวัฒนธรรมและมีความหมายต่อประสบกนิกรชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีอาชีพทำนาและผู้ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรกำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพเกษตรหลักของคนไทยโดยจะมีพระราชพิธี2วันประกอบด้วยพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์จะประกอบพระราชพิธีในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นเป็นวันแรกส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเพื่อเป็นมิ่งขวัญสวัสดิมงคลแก่ประสบกนิกร ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ 17 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเกษตรกรเพื่อระลึกถึงความสำคัญของการเกษตร